You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับวันนี้นะครับกอไก่ Channel นะครับผมก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนกันอีกแล้วนะครับนะครับ วันนี้นะครับ เราก็นำสมุนไพรนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนำฟ้าทะลายโจรนะครับ มารักษา โรคไก่นะครับนะครับ นี่นะครับฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับถ้าอยู่ในช่วงหนาวนะครับ ก็จะเป็น จะช่วยรักษานะครับ ไก่ที่เป็นโรค หลอดลมอักเสบนะครับผมครับถ้าในช่วงฤดูร้อนก็จะป้องกันไก่ ท้องร่วงนะครับได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตนะครับในการ ทำกันเลยนะครับผม นะครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ไปหานะครับฟ้าทะลายโจรมานะครับ ครับนำตั้งกิ่งและก้านนะครับ ผมและใบนะครับ ที่สดๆนะครับ นำไปแช่น้ำไม่ได้เลยนะครับ แต่แต่ผมก็จะหั่นสักนิดก่อนครับผม ครับ นะครับ หั่นสักนิดนะครับ ไม่ต้องมากไม่ต้องชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับหั่นประมาณนี้ครับผม แต่ ถ้าเพื่อนๆมันก็ทำได้หลายแบบนะครับ ถ้าเราไม่หั่นก็ เราก็นำไปนะครับไปตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ปาไปสมกับพวกรำนะครับ พวกข้าวเปลือกนะครับ พวกอาหารที่เราจะ นำไปให้ไก่นะครับ ก็ไปผสมกันได้นะครับ แต่ของผมส่วนมากผมจะ ผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ให้ไก่กินนะครับผมนี่นะครับ นะครับ นี่ครับผมก็ใส่น้ำไปนะครับ เนี่ยครับใส่น้ำไปไม่ต้องเยอะนะครับผม เนี่ยครับ นี่ผสมแบบนี้นะครับ ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม นะครับ นี่ครับอันนี้สรรพคุณนะครับสรรพคุณทางยานะครับ มันจะรักษาแบบเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงฤดูหนาวก็ จะช่วยรักษาพวกไก่หลอดลมอักเสบนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะป้องกันไก่ ไก่ที่ท้องร่วงนะครับผมครับยาตัวนี้นะครับก็หาได้ง่ายนะครับ ผม มันเป็นภูมิปัญญานะครับท้องถิ่นนะครับ จาก บรรพบุรุษนะครับ ผมเราได้แบบนี้แล้วเราก็คนคนให้มันเข้ากันนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ ผมครับ วัสดุตรงนี้นะครับ ฟ้าทะลายโจรมันก็หาได้ง่ายอยู่นะครับลดค่าใช้จ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตาม ช่องกอไก่ Channel ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จัดคลิปที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ผม ครับยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ